สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการพิเศษเดินหน้าประเทศไทยซึ่งเราวันนี้จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของภาคองค์กรเอกชนนะครับสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมได้ติดตามชมจะพบเกี่ยวกับเรื่องการประชุมของหน่วยงาน7องค์กรภาคเอกชนซึ่งถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ในการที่จะประชุมหารือเพื่อให้ได้ข้อสรุปและนำเสนอต่อคสช.ที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ครับ โดยในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย7องค์กรก็ได้แก่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาหอการค้าไทยสภาตลาดทุนไทยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยก็ได้มีข้อประชุมหารือกันในครั้งแรกนะครับว่าในที่สุดแล้วจะต้องมีการประชุมกันอีกครั้งเพื่อให้ได้ข้อสรุปกลับมาภายในสัปดาห์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องนำเสนอต่อคสช.เพื่อที่จะเป็นจุดยืนของภาคเอกชนและอุตสาหกรรมของประเทศไทยต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจทุกภาคส่วนของทางด้านประเทศไทยนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วข้อสรุปอย่างเช่นของหอการค้าซึ่งเป็นหนึ่งใน7องค์กรก็บอกว่าอยากได้แผนปฏิรูประยะยาวซึ่งเป็นแผนที่มีความต่อเนื่อง 15-20 ปีรวมถึงทางด้านสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ไปเสนอแนวทางฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมไทย7กรอบหลักๆยกตัวอย่างเช่นเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันยกระดับศึกษานวัตกรรมสร้างธรรมาภิบาลตลอดจนพัฒนาโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจใหม่เป็นต้นเพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะคุยกับ1ใน7องค์กรที่ไปประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถึงความคืบหน้าว่าในที่สุดแล้วสัปดาห์นี้จะยื่นข้อเสนออะไรให้กับทางด้านของคสช.เพื่อเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นคุณไพบูลย์ นรินทรางกูรครับประธานสภาอุตสาหกรรมขออภัยครับประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยอยู่ในห้องส่งกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณไพบูลย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับที่วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกันในเรื่องของการเดินหน้าประเทศไทย
ครับผม
สัปดาห์ที่แล้วคุยกันและก็แจกการบ้านกลับไปได้ข้อสรุปเพื่อที่สัปดาห์นี้จะยื่นต่อคสช.เราจะยื่นอะไรบ้างครับ
จริงๆเราก็ทำทั้งแผนระยะสั้นและแผนระยะยาว
ครับ
จริงๆเราจะให้น้ำหนักกับแผนระยะยาวมากกว่าเพราะถ้าเกิดดูในแง่ของมาตรการระยะสั้นๆเนี่ยจริงๆทางคสช.ก็เริ่มที่มีมาตรการออกมา
ครับ
หรือกระทรวงการคลังก็เริ่มที่จะมีนโยบายออกมานะครับที่จะมาช่วยเรื่องเศรษฐกิจระยะสั้น
ถูก ครับ
อย่างเช่นการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือคืนเงินให้กับชาวนาซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าก็ทำได้ดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่ผมคิดว่าประเทศไทยยังขาดอยู่ในช่วงอาจจะที่เราเริ่มมีปัญหาทางการเมือง
ครับ
ก็คือแผนแม่บทของเศรษฐกิจระยะยาว คือในอดีตถ้าย้อนกลับไป 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เคยมีนะครับแล้วก็รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นจากพรรคไหนที่เข้ามาบริหารราชการส่วนใหญ่ก็จะยึดนโยบายที่เป็นนโยบายหลักของประเทศ
ถูก ใช่ ครับ
แล้วก็เดินหน้าตามแผนนั้นก็เลยทำให้เราสามารถเกิดพวก Eastern Seaboard อะไรเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้
ใช่
นะครับเพราะว่าไอ้โปรเจกต์อย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่โปรเจกต์ที่ทำกันวันเดียวเสร็จ
ถูกครับ
นะครับหรือปีเดียวเสร็จเป็นโปรเจกต์ที่ต้องวางแผนกันมาอย่างยาว
ครับ
ทีนี้มาถึงปีนี้เนี่ย รอบนี้เราคิดว่าไหนๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ถูก
แล้วก็ไหนๆก็มีความจริงใจกันนะครับกับทุกภาคส่วนที่อยากเห็นการปฏิรูปประเทศผมคิดว่าเศรษฐกิจก็มีความสำคัญ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ยเราพูดเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยซึ่งพึ่งพิงการส่งออกเยอะมาก
ถูกครับ
นะคุณบัญชาก็จะทราบ
ใช่
7-80% ของ GDP เรามาจากการส่งออก
ครับ
ซึ่งก็พูดกันมา 4-5 ปีแล้ว
ใช่
ว่าจะต้องมีการลดสัดส่วนนี้ลง
ถูกต้อง
เพิ่มภาคส่วนอื่นแต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นเพราะว่าทุกรัฐบาลเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่มีเวลาที่จะมาเปลี่ยนอะไรที่เป็นเชิงโครงสร้าง
ครับ ใช่ครับ ครับ
พวกนี้ใช้เวลานาน
ถูกต้อง
เข้ามาถึงก็จะเน้นอะไรที่มันเห็นผลระยะสั้นเพราะต้องกลับไปเลือกตั้งใหม่ภายในเวลาไม่กี่ปี
ครับ
รอบนี้เนี่ยเราเลยคิดว่ามาตั้งต้นกันใหม่ วาดภาพกันยาวๆคล้ายๆกับบริษัทเวลาที่จะทำแผนธุรกิจจะต้องมี
ครับ
vision ก่อน
ถูกต้องครับ
วิสัยทัศน์ของบริษัทอันนี้ก็เช่นเดียวกันวิสัยทัศน์ประเทศไทย
ครับ
ในแง่ของเศรษฐกิจเราจะเอาประเทศเดินไปทางไหน นะครับอย่างเช่นจะ identify อุตสาหกรรมไหนที่เราต้องการจะชูขึ้นมาให้เป็นอุตสาหกรรมที่เด่นอันนี้ยกตัวอย่างนะครับฉะนั้นแผนที่ทาง7องค์กรเราจะคุยกันนี้เนี่ย
ครับ
คงไม่ได้เป็นแผนที่เรียกว่าเล็กน้อยที่จะมานั่งเถียงกันว่าจะเอาอะไรยังไงใส่เรื่องของแต่ละคนเข้าไปผมคิดว่าตรงนั้นนี้เนี่ยแต่ละองค์กรสามารถทำได้เอง
ถูกครับ
โดยไม่ต้องพึ่งพิงอะไรจากภาครัฐ แต่สิ่งที่เราต้องการคืออยากจะได้แผนแม่บทของเศรษฐกิจ
ครับ
ระยะยาว
ยาวเท่าไหร่
ๆ10 ปี 20 ปีอาจจะเป็น step ใช่คือที่เราอยากได้จริงๆก็คือว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนจากนี้ไปนี่เนี่ยที่จะเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย
เป็นแผนต่อเนื่อง
ควรที่จะต้องยึดตามแนว กรอบใหญ่ๆของประเทศว่าเราจะเดินกันไปทางนี้
ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวก็บอกว่าจะเอาอุตสาหกรรมนี้แหละเป็นอุตสาหกรรมเด่นของประเทศ
อ่าฮะ
รัฐบาลใหม่เข้ามาบอกไม่เอาเพราะตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ อ่าฮะ
อยากจะได้อีก sector หนึ่งซึ่งตรงนี้มันทำให้ความต่อเนื่องก็ไม่มี
ครับ
การดึงดูดนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาร่วมลงทุนเขาก็ไม่กล้ามา
อ่าฮะ
เพราะรอบนี้เราสนับสนุนทางนี้
ครับ
รอบหน้าบอกไม่เอาละเอาอีก sector หนึ่งฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้าง ปรับจะทำยังไงให้นโยบายเศรษฐกิจระยะยาวมันสามารถเดินไปได้ด้วยความต่อเนื่อง
ครับ อ่าฮะ
รัฐบาลใหม่เข้ามาสามารถนำนโยบายเข้ามาบ้างได้แต่ไม่ใช่มาทั้งหมด 100% โดยไม่สนใจสิ่งที่ทำมาแล้วเลย
อ่าฮะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะทำมากกว่าเสร็จแล้วคงแตกปลีกย่อยลงมาครับ
ครับ ถ้างั้นแสดงว่า7องค์กรจะอยากเสนอให้มีแผนระยะยาวเช่น10ปี20ปี
ถูกต้อง
เหมือนอย่างมาเลเซียก็มีแผน 20-20อินโดนีเซียบรูไนก็มีแผน20-35หมายถึงว่าปี 2035ถ้างั้นฟังจากมุมมองของคุณไพบูลย์ในฐานะเป็นประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทย
ครับ ครับ ครับ
ข้อเสนอที่จะเสนอสัปดาห์นี้คือ ให้แผนเนี้ยมาจากภาคหน่วยงานเอกชนอุตสาหกรรมเป็นหลักแล้ววางให้แต่ละ ยุคแต่ละสมัยรัฐบาลเข้ามาเดินตามแผนหลักนี้
ถูก
และมีส่วนหนึ่งจากการที่เขาจะต้องไปหาเสียงอะไรก็แล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนหลัก
ถูกคืออันนี้ควรจะเป็นแผนหลักของประเทศ
ครับ
แน่นอนว่าเราคิดขึ้นมาแต่ภาครัฐก็คงจะมีส่วนเข้ามาด้วยในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจนให้มันตกผลึกมาเป็นแผนของชาติ
ครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยไม่ว่ารัฐบาลไหนจะเข้ามานี่คือแผนคุณเอาไป execute ได้ไหมคืออดีตที่ผ่านมาที่เรามีปัญหาคือทุกคนจะหาเสียงเก่งมาก
ครับ ถูกครับ
นะครับโอ้โหนโยบายเยอะแยะไปหมดเลยแต่พอถึงขั้น execution ก็จะเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะ
ใช่
ปัญหาตามมาอย่างเช่นอาจจะทำได้แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่เหมือนที่เคยโฆษณาไว้อย่างนี้เป็นต้น
อ่าฮะ ครับ ถ้าทำได้อย่างนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยไหม
ผมคิดเปลี่ยนเลยมันจะมีความต่อเนื่องสมมติผมยกตัวอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมมติสิงคโปร์เนี่ยที่เขาเริ่มที่จะเมื่อหลายปีที่แล้ว
ครับ
เขาบอกเขาอยากจะ สร้างอุตสาหกรรมคาสิโนขึ้นมา
ใช่
การพนันถูกนะครับโอเคอันนี้ไม่เกี่ยวประเทศไทยนะครับแต่ยกตัวอย่างของเขาเนี่ยคือถ้าเขาไม่มีนโยบายระยะยาว
ครับ
ที่จะสามารถบอกนักลงทุนต่างประเทศอย่างเช่นแซนอย่างเช่นอะไรที่เขามาร่วมลงทุนกับเขาเนี่ย
ครับ
ว่า รัฐบาลเอาจริงกับโครงการนี้และจะเป็นโครงการที่จะให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องไป 20 ปี 30 ปี
ครับ
ผมคิดว่าบริษัทใหญ่ๆระดับโลกอย่างแซนก็คงไม่กล้าที่จะ commit ตัวเองเข้ามาถูกไหมครับแต่ถ้าเราไม่มีอย่างนี้เนี่ยเราคงไปสู้เขาไม่ได้
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยมีความจำเป็นมากนะครับที่จะต้องมี แผนระยะยาว
แผนระยะยาว
เสร็จแล้วก็แตกปลีกย่อยลงมาแต่ละแขนงว่าควรจะเป็นยังไง
ครับทีนี้พอมีแผนระยะยาวแล้วเนี่ยเอกชนก็ต้องประเมินว่าแต่ละองค์กร จะเสนออะไรเข้าไปในรายละเอียดของแผนกรอบใหญ่
ถูกต้อง ถูกต้อง
คิดว่าอย่างครับที่ว่าสัปดาห์นี้จะเสนอ
ก็มีคิดกันคือคิดกันมานานแล้วฮะจริงๆถ้าคุณบัญชาติดตามคือแต่ละสภาเราก็ มีตัวตนมานานแล้วนะครับแล้วเราก็มาเกาะกลุ่มกันประมาณสัก ช่วงที่มีปัญหาทางการเมืองหลายเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็พูดคุยกันต่อ
ครับ
เรื่อยมาโดยเฉพาะประเด็นการปฏิรูป
ครับ
ประเทศซึ่งเราบอกว่าเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
งั้นเราควรจะเน้นเรื่องการปฏิรูปเศรษฐกิจเรื่องสังคมไม่ใช่เราไม่ห่วงเพียงแต่ว่านั่นไม่ใช่เป็นทางของเรา
ครับ
นะเราก็เชื่อว่าคงมีกลุ่มอื่น
อ่าฮะ
นะไม่ว่าจะเป็น RNN หรืออะไรเนี่ยซึ่งเขาก็ทำเรื่องปฏิรูปทางด้านสังคมอะไรอยู่ซึ่งตรงนั้นก็ปล่อยคนที่เชี่ยวชาญทำแต่พวกเรานี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจ
ถูก ครับ อ่าฮะ ใช่
ทุกสาขาเลย
ครับ
ผมคิดถ้ารวมกันเนี่ยเราก็คงจะเป็น GDP ของประเทศที่อยู่ด้วยกันทั้ง7องค์กรก็คิดว่าเรามาทำในสิ่งที่เราชำนาญก็คือเรื่องเศรษฐกิจครับ
ถูกต้อง ครับ ทั้งนั้นสภาธุรกิจตลาดทุนไทยจะเสนออะไร
ของตลาดทุนไทยเราเองเนี่ยส่วนที่เราทำได้
ครับ
เราก็จะไม่เสนอนะอะไรที่เราคิดว่ามันทำได้เราก็ไม่ต้องเสนออะไรที่เราคิดว่าไม่ใช่อยากได้ งบประมาณหรือความช่วยเหลือจากภาครัฐแต่อยากจะได้ blessing หรือเขาเรียกว่าให้ภาครัฐ buy in กับสิ่งที่จะต้องทำอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้ามองถึงตลาดทุนเนี่ย
ครับ
คนที่เข้าถึงตลาดทุนยังถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
ถูกต้อง
คุณบัญชาติดตามตลาดทุนมาตลอดก็ทราบดีจำนวนคนที่มีบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์เนี่ยก็มีไม่ถึง1ล้านคน
ครับ
นะครับเทียบกับประชากร67ล้านคนนี้มันเทียบไม่ได้
ใช่อ่าฮะ
หรือคนที่มีกองทุนต่างๆก็มีจำนวนไม่กี่ล้านคนเท่านั้นเอง
ครับ
มันถือว่าน้อยดังนั้นตรงนี้เราจะทำยังไงให้คนมาเข้าถึง
ถูก
ประเด็นสำคัญก็คือในแง่ของ การให้ความรู้
อ่าฮะ
เรื่องการเงินซึ่งจริงๆที่เราพูดมาเกือบจะทุกรัฐบาลที่เข้ามาแต่เขาต้องยอมรับว่า ยังมีระดับของความสนใจที่รัฐบาลจะบรรจุเข้าไปเลยเป็นวาระแห่งชาติเลย
ครับ
ที่จะต้องทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยอ่านออกเขียนได้ทางการเงิน
ถูก
นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าถ้าทำดีๆเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำได้ด้วย
ครับ
มันเป็นการกระจายนะครับความมั่งคั่งออกไปสู่ทั้งประเทศ แต่คนหลายคนยังไม่เข้าใจ
ครับ
มองภาพตลาดทุนในทางลบมากกว่าทางบวกนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็มีความสำคัญที่จะต้องบรรจุเข้าไปหรืออีกทางหนึ่งทางจะทำยังไงให้ บริษัทไทยเนี่ยมีความเข้มแข็ง
ครับ
หนึ่งต้องสู้กับ AEC ให้ได้เพราะปีหน้าก็เข้าแล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับ
แล้วถัดจาก AEC ก็ต้องสู้ระดับโลกให้ได้เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยผมคิดว่าการแข่งขันไม่มีอาณาเขตแล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับ
ไอ้จะใช้ protection อะไรมันไม่มีแล้วล่ะเดี๋ยวนี้มันต้องแข่งใครอยู่ได้ก็แข่งได้
ครับ
บริษัท ทั่วโลกส่วนใหญ่นะครับรวมทั้งสิงคโปร์ด้วยมาเลเซียเนี่ย จะเข้าถึงตลาดทุนเขาจะใช้ตลาดทุนเนี่ยเป็นช่องทางในการระดมทุนซึ่งถือว่าทุกคนทั่วโลกให้การยอมรับว่ามีประสิทธิภาพที่สุด
ครับ ครับ
และได้ต้นทุนที่ถูกที่สุดแต่ตอนนี้เนี่ยบริษัทไทยเนี่ยยังเข้าสู่ตลาดทุนหรือมี access เข้าไปในตลาดทุนถือว่าจำนวนน้อยมาก เราจะทำยังไงโดยเฉพาะบริษัทขนาดกลาง
ครับ
ซึ่งกำลังจะเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทขนาดใหญ่
ครับ
บางทีเข้าไม่ถึงหรือไม่มีความรู้เพียงพอนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ใช่
ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราก็จะใส่ไว้ในนี้เหมือนกันนะครับคือเราจะมองทั้งทางฝั่งของผู้ออมนะที่ควรจะเข้ามาออมและฝั่งที่ผู้ใช้เงินทำยังไงมาระดมทุนเพื่อให้ตลาดทุนเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือบริษัทเหล่านี้
ครับ ครับ ครับ
ให้มีความเข้มแข็งทางการเงินมากขึ้น
เมื่อแผนได้แล้วนำเสนอคสช.จำเป็นหรือไม่ต้องชี้แจงกับทั้งต่างประเทศทุนต่างประเทศหรือว่าโรดโชว์
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมจริงๆก็ได้เริ่มพูดคุยกันแล้วในสภาเราเอง
ครับ
แล้วก็ได้เริ่มพูดคุยทางภาครัฐบางส่วนว่าจริงๆเนี่ยสภาธุรกิจตลาดทุนไทยความที่สมาชิกเราซึ่งก็เป็นตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยเรามีเครือข่ายต่างประเทศเยอะ
ครับ
แล้วเราคิดว่าเรามีความพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการช่วยที่จะ ให้ความชัดเจนเกี่ยวกับประเทศไทยกับต่างชาติซึ่งผมคิดว่าชั่วโมงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่จะต้องเริ่มทำ
ครับ
นะครับไม่ใช่รอจนทุกอย่างชัดเจนมันเสียโอกาสของประเทศ เราก็ได้ติดต่อไปแล้วผมคิดว่าเร็วๆนี้ เราน่าจะมีแผนออกมาในการที่จะเดินทางโรดโชว์ฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประเทศ คงไม่ใช่เราคนเดียวคงจะต้องมีภาครัฐติดตามไปด้วย
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็ได้พูดคุยอยู่ผมคิดว่าเราก็คงจะทำในเรื่องนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นตั้งความหวังส่วนตัวสูงไหมฮะว่าเมื่อเสนอผ่านคสช.แล้วทุกอย่างจะเป็นไปตามที่อยากจะทำให้เศรษฐกิจไทยภาคอุตสาหกรรมเอกชนเดินหน้าลดความเหลื่อมล้ำให้กับคนไทยในอนาคต
ก็ผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ยเท่าที่ดูนะครับทุกคนก็มีความจริงใจนะครับที่จะแก้ปัญหาของประเทศ
ครับ
ให้มันสามารถเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ถ้าดูจากทีมที่ปรึกษาที่มีการตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทั้งนั้นนะครับ
ครับ
หรือทางคสช.เองนะครับท่านพลอากาศเอกประจินนะฮะที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจท่านก็ให้ความสำคัญแล้วโดยเฉพาะผมชอบมากที่ท่านบอกว่าเรื่องโครงการ2ล้านล้านบางอันถ้ามันดีก็ต้องเอากลับมาทำใหม่
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นหัวใจนะครับเดิมเนี่ยเราคิดว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยโครงการเหล่านี้ถูกพับไปหมด
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าไม่ถูกต้องการนำกลับเข้ามานี่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับ
นะครับแต่โอเคทำถ้าบอกว่าทำกันนอกงบประมาณมันตรวจสอบลำบากก็ทำกันในงบประมาณนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ และท่านผู้ชมครับนี่คือรายการพิเศษที่เราจัดทำขึ้นเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นนะครับว่าการที่เราจะเดินหน้าประเทศไทยจากภาคของกลุ่มอุตสาหกรรมและเอกชนโดยข้อเสนอทั้งหมดจาก7องค์กรที่จะมีการพูดคุยและยื่นต่อคสช.ในสัปดาห์นี้จะพัฒนาไปในทิศทางไหนและนี่เป็นหนึ่งใน7องค์กรซึ่งเกี่ยวข้องกับทางด้านของตลาดทุนไทยครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณไพบูลย์ นรินทรางกูรประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยไปด้วยนะครับขอบคุณครับคุณไพบูลย์ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้าสวัสดีครับ